ต่ออีกล่ะ
เออ
โอ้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 
ทางผมอะโยก
แม่น เท
โยกยากมันเลี้ยวยากไหม
อุ้ย โอ้ยเนาะ โอ
เดี๋ยวสิ้เดียวได้
ยตัว เก่งแท้ น้องไม้เก่งแท้ ระวังถอกอยู่ทางเด้อ เออ
ได้
ไปลุย โอ้ โหโห พี่น้องเอ้ย โอ้ ครับสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ด สุขุสุขคนคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็ยังอยู่บ้านน้องเมย์น้องไม้คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งทางสร้างเพิ่นเทพื้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือเพิ่นก็เฮ็ดแบบรวดเร็วทันใจเนาะ ก็เทพื้นหรือว่าเททางห้องอยู่ห้องนอนทาง น้องเมย์น้องไม้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย กำลังเฮ็ดกันเนาะกุ๊บพ่อพี่น้องเอ้ยต่อกันเรื่อยๆเนาะ รุ่นต่อไปสิฮอดไสพ่อพี่น้องเอ้ยเทฮอดไสมื้อนี้เนาะ กองดินก็ยังหลายอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย น้องเมย์น้องไม้เพิ่นช่วยสร้าง
ยังสาวนวล บ่มีถ้าจะเอาน้ำหัวนี่
เอา
หัวเอือกเข้านี่
ไปหัว น้องเมย์น้องเมย์ยิ้มใส่เนาะหัวน้องเมย์แหละ น้องมายเนาะ โอ้ย เว้าผิดอะ น้องเมย์บาด
เมื่อยก็พัก ถอย
เออ เมื่อยก็พักเด้อล่ะเด้อ ให้ทางพ่อช่างเพิ่นเฮ็ด
แล้วก็เว้าต่อว่าจั่งใด
หือ
โอ้
เมื่อยก็พัก
แล้วก็ เขาบ่ฮักก็ถอย
ครับ โอ้ ซั่นบ่
เขาบ่ฮักก็ถอย
เออ คำคมบ่ คำคมบ่
บ่อวย
บ่ไปแล้ว
บ่ไหวก็ให้พ่อช่างเฮ็ดต่ออีกล่ะ โอ้ โอ้
ทางเขามาโยก
แม่น เท
โยกยาก มันเลี้ยวยากนะ
อุ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ย ตัว
อย่างดอกไงอีกสองรอบ
อีกสองรอบ ฮอด 10 บ่ น้ำลาย
เอาเทขึ้นจะมีน้ำลายอยู่แล้ว
ใส่น้ำลายที่บ่
เอา เมื่อยก็พัก
เฮ็ดเทื่อขั้น เฮ็ดเทื่อตอน แม่พี่น้องเอ้ย มันก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ทางนอกมันก็ซอยทาง
ใส่ อย่าไปเอากล้องนั่นใส่
เก่งแท้ เอาไม้เก่งแท้ ระวังถอกอยู่ทางเด้อ เออ
ได้
ได้ ลุย โอ้โห โอ้ พี่น้องเอ้ย โคตรเก่งเลย สอดทางนี้แหละบาดโคน อ้าวโธ่ เอาดินโฮต่อบาด โอ้บุกเป็นบุกเป็นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ ป๊าเต็มล้อก็เฮ็ดได้น้องไม้ โอ้ยโดยละ
จอยเนาะ ถึงน้องเจ้าม่วน
<sighs> พี่น้องบรรยากาศยามค่ำๆเนาะ
เสียงนะพ่อแม่พี่น้อง เสียงแล้ว
สาม <laughs> เอา สาม
เรื่อง จักบ่ค่อยดี
ได้ตรงนี้เมื่อยบ่ล่ะ ฮะ
บ่
เมื่อยก็ให้ก่อสร้างเพิ่นเฮ็ด
โดย
เออเฮาเฮ็ดแรงส่ำเฮ็ดเฮาเฮ็ดช่วยเพิ่นได้
โดย
เออครับ
เมื่อยก็พักเด้อ
แม่นบอกน้องเมื่อยก็พัก แรงผู้หญิงเฮาเฮ็ดนิดๆหน่อยๆก็เมื่อยไว
ไม่เมื่อยแล้วก็พัก
เมื่อยก็พักแอ้บอกน้องเพิ่นนะ
เขาบ่ฮักก็ถอยต่ออ้า
เอ๊ <laughs> คำคมเพิ่น โอ้กระสอบ
ทั้งมวลเนาะ
อืม
พี่เป็นห่วงนะ
อ้าวเป็นภาษาไทยแล้วบาดนี้ น้องไม้เพิ่นก็คันเพิ่นได้เฮ็ดแล้วก็ม่วนเด้เพิ่นว่า โอ้
อย่าบังคับตัวเอง
โอ้ อาโต ยิ่งเฮ็ดยิ่งม่วนบัดน้องไม้ว่าได้ช่วยพ่อสร้าง อ๋อ ค่ะ เก่งๆๆอัน ได้แต่ชม ชมให้กำลังใจ
มาถือว่าม่วงเลยเมื่อแล้วเนาะ
ย่างเมื่อ
ฮะ
เห็นคุณย่างย่างเมื่อบ่
ยังว่าใช้รถมาอยู่
คือว่าเห็น ย่างเมื่อเดียวงงง
โอ้
ใช้รถน่ะ
มา
เก่งๆน้องไม้
อยู่นี่แหละ
สีแข้งข้างหลัง
บ่นี่ครับมัน
เราข้างหลังเลย
แพ้
140อันนี้แม่ 90
โดนเม็ด 180 90นะ
เฮ็ดได้น้องเมย์ออกกำลังกาย ยุบแล้วบ่ท้อง
คือแบบต่าง
<laughs> ยุบแล้ว เห็นบ่ พอซอยสร้างง่วงได้บาดนี่ <laughs> เอื้อยก็ยังชึงๆชังๆได้เด้
โอ้ยการเป็นโลกเต็มโลก
ลองเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดก่อน
เหยียบไมโครโฟนร่างกายอย่าเหยียบไม่ลง ไม่ได้เรื่องเนาะตัวมันดี นะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
งามบ่น้องเมย์ งามเนาะ สร้างเพิ่นเฮ็ดแบบรวดเร็วพ่อพี่น้องเอ้ย เรียบเรียบเนาะ งามหลาย คนหนึ่งก็ ผสมพ่อพี่น้องคนหนึ่งก็สุก คนหนึ่งก็กวดเนาะก็ถือว่าแล้วไว อ้าโตสะบัวเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย สามโมงก็สิเมื่อแล้วบัด คอยเด้อคอยเด้อ โอนอ้าโต แล้วพี่น้องเอ้ยสโต <laughs> สโตสเตอร์ ป้าหลังโบลบโบลบสามโมเอ้ย ลืมหมวก เอ้าอย่ามาเอาหมวกอีกบัดนี้ ลืมหมวกลูก
บ่อยากใส่อีกเด้อ
<laughs> เปียกใส่เนาะเพิ่นยามแล้วยามอะยามปะหัวเลย อืม โอ้ป้าสเตอร์คือสิรุดแท้นี่ <laughs>
รถใหม่ป่ะครับ
ซื้ออันนำเขา600,000แล้ววะ
600,000
แม่น โซ่สเตอร์ยังบ่ได้เปลี่ยน
มันออกมาบ่ดอกแม่น้องมวยน่ะติ
อืม ป้าเรามาแต่ไสเด้พ่อพี่น้องเอ้ยคนขึ้นกุ้ม <laughs> ตายายไปทางใดนี่ เรามีเราลึงกับเจ้าบ่ เออไผนี่ โอ้เจ้าของสวนมัน จังพ่อหันแล้วซะ พอเราจึงยิ้มซะดอก
แม่น แม่น
แม่นหั่นแหละ เอ้าน้องไม้บ่จื้อบ่
ถ้าตัวนั้นมันมีขี้ดินทรายหลาย
อืม เป็นหยังล่ะเราคือเกี่ยวมานี่มีเวียกทางนั้นบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยตรวจๆไปสองยายแล้ว อาจสิไป ดินใหม่บ่ดินเราซื้อไว้แถวนั้นมาจ้ะ
เพื่อนเราออกทางหนองเต่าเด้
อืมไกลเติบได้เนาะน้องเต่า
พู้นเราออกทางพู้นพู้น
อืม
โค้งไปคืน ไปเบิ่งเกาะเพิ่นเททาง เพิ่นเทพื้น
ไปเบิ่ง โอ้ทางสร้างเพิ่นเอาหยังอีกเด้เพิ่มเติม น้องเอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
ป้าขี้ดินเต็มมาแล้วกระทะสร้างนี่น้องมีเอ้ยมาเอ้ย
โอ๊ย
ป้าโต อืดไปแล้วเนาะเป็นมันพ่อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อนตรงนี้จักหน่อย ทางสาวนวลก็คือ สิได้กลับแล้วล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางเฮือนน้องเมย์น้องมายด์เพิ่นเนาะ ยังเหลือแต่ฉาบทางในทางนอก ก็ถือว่าแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ช่างเพิ่นก็เฮ็ดเบิดมื้อพ่อพี่น้องเนาะ ทั้งจากที่ว่ากินข้าวกินน้ำเนาะ เพิ่นก็พักผ่อนจักนิดจักหน่อยก็ลุยเต็มที่พ่อพี่น้องเอ้ย เด้อ คือว่าแหละ เพิ่นก็พาออกไปหลายเวียกหลายงาน หลายที่หลายบ่อนเนาะ ทางช่างเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดแต่อยู่บ่อนเดียวพ่อพี่น้องเอ้ย เฮือนซานลานแป้น โอ้ย งามพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้แบบเพิ่นเฮ็ดหลังเดียวเลย เข้าไปข้างในสิมีฮอดห้องน้ำห้องใน เฮือนคอกเฮือนครัวครบเบิดเลยพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ร้านข้างเนาะ <laughs> เพื่อเพิ่นสุกก็ต้องใช้แฮงพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังเอาดินเข้าไปห้องน้ำพ่อพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำเนาะ อันนี้เพิ่นก็ปะไว้ก่อน เพิ่นอาจสิเทพื้นพ่อพี่น้องเอ้ย เทพื้นห้องน้ำ เพราะว่าแต่ละห้องนี่แล้วแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ส่องเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ ป๊าดเนาะ งามก็งามพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ แห้งเด้ เริ่มมั่งเด้ โดยพ่อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย ไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ละพ่อพี่น้องเอ้ย ทางช่างเพิ่นก็กำลังเอาดินเอาดอนเข้าห้องน้ำคือสาวนวลว่าแหละเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็สิเทพื้นพ่อพี่น้องเอ้ย เทพื้นเทหน้าดินเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ยามค่ำๆแลงๆ พ่อพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี